แล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมันจะขับอีกนะ OC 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 สองรอบเลย
ผมเข้า
มันมี cap มันมี
แล้ว
cap
โอ้ยหมดหมดหมดตี้หมดตี้หมดตี้โอ้หมดตี้
สวยจัด
หมดแล้วหมดแล้ว
เก็บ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  loot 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 เดี๋ยวอดแดก loot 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 ด้วย loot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  ด้วย
สวยจัดสวยจัด
โอ้ยสวยจัด
ใครเมื่อกี้ใครอ่ะ
มันรีแล้วมันรีแล้วมันมี cap มันรีแล้วมันรีมันรีแล้วมันรีแล้ว
ผมบอกข้างในอยู่ผมบอกข้างในอยู่ฮัลโหลช่วยมาหน่อยช่วยหน่อยมันแคบแล้ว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 
อุ้ยไม่ตายแล้ว
ตายตายตาย
แล้วไม่ตายหมดแล้ว
ตายตายตายมันใครอินมันอินมันอิน
นอนเยอะมาก
อีทอีทไม่ใครอีทพี่ไม่ใครอีท
เก็บของด้วย
อยู่อยู่อีทอยู่อีทอยู่อีท
เก็บของด้วยนะ
โอ้ยเหี้ยโดนเสก
เก็บทุกศพที่เห็นนะ
ผมไม่ได้เก็บเลย
เรารวมตี้อยู่นะ อย่าลืมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราแซนด์วิชนะเว้ยเราแซนด์วิชนะเว้ยเราแซนด์วิชนะเว้ยเราแซนด์วิชเราแซนด์วิช
เฮ้ยตีในไอ้ตีใน castle หายนะ อยู่ข้างหลังเรานะตีใน castle ลงหลังเราตีใน castle ลงหลังเราต้องขึ้น north เราต้องขึ้น north เราต้องขึ้น north เดี๋ยวนี้ขึ้น north ขึ้น north ตีขับเหมือนกันตีขับเหมือนกันระวัง
มันจะแคบมันจะแคบมันจะแคบ
ขึ้น north นี่
กินคูดกินคูดกิน
เฮ้ยเชี่ยกินมันทำไมมันเยอะขึ้นอ่ะ
รับเคลื่อนก่อนรับ
มาอีทอย่าข้ามสะพานมาแล้วมาแล้วขับแล้วขับแล้วขับแล้ว
มาจอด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 มาเลยครับแล้ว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 
สวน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 ไหมกลับมากลับมากลับมาดิกลับมากลับมา
กลับไปกลับไปนายนายกลับไปก่อน
โอเคโอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
กลับกลับกลับใครมาใครมาใครมา
มันโดนแซนด์วิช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 ตามมาตามมา
มันตามเรามาตามเรามันตามเรามันตามเรามันตามเรา
กี้เดินเข้าสะพานกี้เดินเข้าสะพาน
โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว
เฟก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 
ยังยังยังมันยังไม่
รีบไปรีบไปรีบไปก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมันโดนเชี่ยกินแคปลังมันโดนเชี่ยกินแคปลังกลับเข้ามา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 
เกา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 
เดี๋ยวพอพอสามวะ
อย่าไปพร้อมเลยอย่ากูอยู่หลัง
เอาล่างล่างล่างเอาล่างล่างมันวิ่งแคปมัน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 แคป
แล้วมันแคบแล้วแคบแล้วแคบแล้ว
ข้างหลังมันจะตายหาแล้วข้างหลังมันจะตายหาแล้ว มันโลมากมันโลมากข้างหลังอ่ะข้างหลังมันโล
ขึ้นไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนไม่ไหวว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยคิงคิงคิงคุดได้ดี
สวยสวย
เหยียบแล้วเราถอยก่อนเราถอยก่อน
กลับมากลับมา
ถอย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 ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
น็อตอีทน็อตอีท
เหยียบต่อเดี๋ยวเราเหยียบต่อให้มันสู้กันเก็บของเก็บของ
ที่เดิมที่เดิม
กูเลียรีเกียร์ก่อน
เก็บของด้วยเว้ยเก็บของด้วยเว้ย
รีเรียกเก็บของก่อนรีเรียกเก็บของก่อนแป๊บนึงทำไม final stand หายหมดแล้ววะ
ไม่รู้
มึงเล่นเรื่องมึงเนี่ยตายหมดเลยเหรอ
มันไม่
ตายตาย
มันตายไปบ้างแต่ว่ามามามาต่อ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 ไหม
เล่นยากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเซต
คีบออกมา
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ลง south east ลง south east ลง south east มาอยู่บนเนิน south east อยู่บนเนิน south east ไปไป east ไป east ไป east ไป east
คิดมองเราเชียนคิดมองเราเชียนคิดมองเราเชียนคิดมองเรา
ไป east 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 ไป east
รอก่อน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 พี่สวยปะสวย
ปิดหัวนะเว้ยเพื่อน
เมื่อกี้ผมพวกข้างในคนเดียวปาดแม่งหายหมดอะ
แม่งแรงชิบหายเมื่อกี้
แขกมาเล่นยากจัดเลยไอ้เหี้ย
mark one
ไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนอ่ะ
มา
มันมีอยู่เนี่ย
มันบอก
คืออะไร killer
mark one killer mark caller
โอเคโอเค
mark caller one killer
เลิกเลิกหน่อย
อ๋อโอเค
mark mark
ผมยังไม่เห็นเลย killer อยู่ไหนวะ
มาข้างหลังข้างหลังเพื่อนเราที่มันพิมพ์อยู่นะ มาคอลเลอร์หน่อย
ไอ้เหี้ย
มงกุฎอะ
โอเคโอเคโอเค
ที่ดูอยู่นะ
ชีกีโอซีนะเอาเพิ่งโอซีเหรอวะไอ้เหี้ย ระวังระวังระวังชีกีอยู่
ไม่แต่ว่าไอ้ Final Stand ยังไม่ OC เลย
โอ้โหมัน
เฮ้ยไฟนอลบอกให้แหนบคีด้วยคีอย่างจีด้วย
เออเอาดิเอาดิ
เอาดิเอา
ไม่มันหลอกอย่าเชื่อนะ
มันจะสวนมันจะสวนมันจะสวนมา
หายมันสวน
มันจะสวนมันจะสวนมาสวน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 ฮิวเพื่อนหน่อยสิฮิวแทงหน่อย
เหยียบเลยเหยียบเลย
เหยียบเลยเหยียบเลยมัน cap แล้วมัน cap แล้วเหยียบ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 โอ้ยเหี้ย
ปาดแล้วปาดแล้วปาดแล้วครึ่งหลอดครึ่งหลอด
โอ้ยมัน cap
อุ้ยตาย
รอบสองเหรอวะหาย
เร็วเหยียบไม่ตายแล้ว
มัน cap สองเหรอมัน cap สองเหรอ
มันจะโดนชิงกี้เข้าเดี๋ยวนะ เอาชิงกี้ไม่เข้าอ่ะชิงกี้ปล่อยแล้วอ่ะ เพื่อนเราถอยไปไหนเราเป็นบออยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
บออยู่นี่อยู่ด้านในเลยครับ
เฮ้ย
เฮีย
อยู่กลางวงเลยอยู่กลางวงเลย
กำลังไปดีกำลังไปกำลังดีเกียร์
โอ้โหมันเยอะจัดตัวแคบมันเยอะโคตร
ชิงกี้เข้าหลังนะหมดเลย
เนี่ยมันจะตายหา
หมดเลยเดินชิงกี้เข้าหลัง
เร็วเร็วเร็ว
โดนแซง
เฮ้ยนี่มันจะตายหาแล้ว
เหยียบมันมาเลยไม่งั้นเราตายนะเหยียบมันมาน
ายอยู่ไหนนายอยู่ไหนอะตัวนาย
กูอยู่เสากูอยู่เสาสุด
โอเคโอเคเดี๋ยวกูฮิวให้
เอาแล้วชี้เดินกิ๊ดเข้าหลังเราไอ้เกรดเอ้ย
เข้าบนระวังเข้าบนระวัง
หลบชิงกี้หนีหนีหนี
เชี่ยกิ๊ดมันมาจากทางขวามันมาจากอีทอ่ะ
กูบอกแล้วมันจะเอาเรา มันไม่เชื่อ
กูไปซ้อมดีกว่า
รีบเหรอยังไงเนี่ยรีบเหรอ
ชีกี้ทางขวา
เอายังไงเนี่ย
Final Stand ตายหาแล้วเนี่ยโอ้ Final Stand ตายหาแล้วขึ้นมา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 ทุกคนขึ้นมา
ใครอยู่ตรงกลางอ่ะ
ทุกคนขึ้นมา
ใครอ่ะท้องยิบ
ทุกคนขึ้นมา
ลงมาลงมาเดี๋ยวเราเข้าหลังชิงกีดรอไอ้พวกนั้นสู้ไม่ได้แล้วต้องเข้าหลังชิงกีดอุ้ยเหลือแค่นี้เองอ่ะ
โอ้ Final Stand แม่งกากจริงว่ะ
เก็บของได้ปะเนี่ยเพื่อนมันมีของ
ระวัง
ใช่ใช่ใช่
มันจะแคบตรงโชกนะจะแคบตรงโชกนะ
เหมือนเพื่อนจะลุกนะเหมือนเพื่อนจะลุกนะเหมือนเพื่อนจะลุกนะ
ให้ผมไปล่อมันดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปดิเกม
อ้ออู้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 อ้ออยู่กลางวงเลย
ตัวมีหัวแข็งเข้าไปเลยตัวมีหัวแข็งอ่ะ
บอเราไปลง
ขับแล้วขับแล้วเหยียบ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 
เหยียบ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  โอ้ติดไฟ
เหยียบเลยเหยียบเลย ขี่ม้าเข้าไปขี่ม้าเข้าไปขี่ม้าเข้าไปมันรีเสื้อแล้วอ่ะมันรีเสื้อแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหครึ่งหลอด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 แล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา
มีแคบทะลุมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ทะลุมาทะลุมามันมีแคบมีแคบ
เหยียบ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 
เมเจอร์แคปกำลังเดินเข้าเมษา
เห็นตัวนี้ไหม
สวยสวย
เห็นหัวใจไหมเห็นหัวใจไหมหัวใจมันจะตายหาแล้ว
ข้างในเนี่ย
มันแคบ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 
มาดิเขามาดิข้างในอ่ะข้างในอ่ะข้างในอ่ะเนี่ยในวงเนี่ยในวงเนี่ยในวงเนี่ยเนี่ยวงเนี่ย ถ้าเหยียบมาชนะชัวร์เอ้ยเหยียบมาชนะชัวร์เพื่อน
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
สวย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 
มันไขมันไขมันไข
ตาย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 มันตายแล้วมันตายมันตายมันตาย
เฮ้ยคอเลอร์มันจะตายคอเลอร์มันจะตายคอเลอร์มันจะตาย
จะตายมันคอเลอร์มันจะตายแล้ว
ไปหน่อยระวังโดนแคบนะ
กดหัวแข็งกดหัวแข็งได้กดหัวแข็งกดหัวแข็งสวยสวยหัวแข็งสวยหัวแข็งสวยมากหัวแข็งสวยมาก
เอา
วีบีวี
นี่โดนกูสับไอ้สับ
ฝั่งเรามีคนตายเหมือนกันเนาะ
เหยียบมัน
เซนตี้มาสเกลนะเซนตี้มาสเกลนะสองสามตัว
เก็บของด้วยเหมียว
มันมีแคบนะมันมีแคบนะ
สวยสวยสวย
มันมีแคบ
ตีน้ำมาแล้วนะ
ผมเข้านะผมเข้า
ฮะ
ยังไม่มายังไม่มามาแค่เมจอยเฉยมาแค่ตัวสเกล
ระวัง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 
ระวังระวังระวัง
แคบ
มันแคบหน้ามันแคบหน้าเข้าหลังมาสวยสวยมาก
เข้าไปทุกคนตัวบอเร็ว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 ตัวบอเข้าไป
ตับแล้ว
ชก
ผมตายแล้วเมื่อกี้ผมตายกำลังรีกำลังรี
เหยียบมึงต้องโดนกู
อุ้ยเหยียบลึกๆเลยเหยียบลึกๆบางมากลึกๆบางมาก
เหยียบเหยียบเหยียบแล้ว
ลึกๆบางมาก
โอ้โหแม่งโดนไฟเฟีย
มันแคบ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 
แล้วแคบแล้วแคบแล้ว
เซนตี้มาเซนตี้ตีใหญ่มาแล้วเซนตี้ตีใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่จะตายไอ้เหี้ยนี่จะตายเพอร์มาจะตายฮะ
เซนตี้มาเซนบอมมาเซนบอมมาหน้าประตูเซนตี้หน้าประตูเต็มเลยนะระวังเซนตี้หน้าประตูเต็มเลย
โอเคเว้ย
มันลงลงลงมาแล้วเดี๋ยวเบร
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน back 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 back
ถอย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 
ระวังเซนตี้แคป
ชิคกี้แพ้ยัง
หมอตาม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 
มาแล้ววิ่งมาแล้วบูทมาแล้วเดอะบอย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปล่อย
พี่เอ็นจีโดน
ปล่อยไปไปไปชี้ไป
รีเกียร์รีเกียร์เพื่อนเพื่อนรีเกียร์
รีบมารีบมามันโคตรมันเลยว่ะ
เก็บของได้ไหมเนี่ยเพื่อน
เก็บของด้วยเก็บของด้วย
ดีจัดเลยทีไม่
เฮ้ยชิคกี้จะตายเนี่ย
ไม่มันตายหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราตายด้วยเราตายด้วยเราตายด้วยถ้าเราเล่น
เพื่อนเล่นแล้วนะเพื่อนลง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 เล่นแล้วนะ
จีเอ็นจีโดนเซนตี้แคปหายหมดเลย
ได้อยู่นะไอตัวนี้ได้อยู่นะ
ระวังระวังนะระวังระวัง
ไอตัวนี้ได้อยู่นะไลเคิร์เนี่ยไลเคิร์เนี่ยไลเคิร์เนี่ยได้อยู่นะ
อุ้ยมันอุ้ยมันอุ้ยมันอุ้ย
อุ้ยไม่ตาย
โอ้ยตายเออเนี่ยพามันอะโนซีอะ
โนซีพามันเอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ยมันมอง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 นะมันมอง
เซตี้จะวิ่งเข้าสภามาเซตี้จะวิ่งเซตี้วิ่งเข้าแล้วเซตี้ใช่ครับระวังระวัง
จะขับแล้วจะขับจะขับเซนตี้จะขับเรา
เดี๋ยวผมไปขึ้นมาเข้าหลังมันดีกว่า
เดี๋ยวผมแทงหลังเซตี้
มันมีกี่แคบอะตอนเนี้ย
เออน่าจะมีสองนะจะมีสอง
กูขึ้นมา
มีเลเซอร์
มันมีดิสเลย์ว่ะดิสเลย์สอง
มีดีสอง22 22คน22คน22 23 24
สองแคบแน่เลยว่ะ
ขี่กวางยืนดู
ไอ้เหี้ยแฟกมา
มีบอมมีบอมมาจะมีบอมมาจะมีบอมโอเคเนี่ยบอมมาเห็นปะเห็นปะเห็นบอมบอมเออเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนโดน
เพื่อนสนิทข้างหัวแข็ง
สวยสวยสวย
หัวแข็งหัวแข็ง
เฟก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 อันนี้เฟก
มีปืนเลเซอร์นะเพื่อนมีปืนเลเซอร์อุ้ยปืนเลเซอร์7.3 8M ตัวหลังสุดเนี่ยไม่บอมมันหายตัวบอม
มาแล้วมาแล้ว
หายตัวบอมอยู่นะหายตัวบอมอยู่นะ
เกตใน5 4 3 2ไปเร็ว
มันหายตัวบอมอยู่นะ
โอ้ยสวย
มาเข้าไปบอมแล้วเหยียบเหยียบเดี๋ยวนี้เหยียบ
เหยียบเลยเหยียบเลยหมดหมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ย
มันเหยียบมันเหยียบมามันเหยียบมา
เฮ้ย
แคบ
ตัวเลเซอร์มันตัวเลเซอร์มัน
ไหนวะปืนเลเซอร์ผมหาก่อน
หายไปแล้วอยู่ในหมอบเรา
นายนายนายทุบทุบเลเซอร์มานายนาย
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
หาเลเซอร์หาเลเซอร์
มันถมมามันถมมามันถมเข้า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 มามองอยู่มองอยู่มองอยู่
ว้ามันอยู่อีทว้ามันอยู่อีทสองตัว
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผม mark หัวแล้วผม mark หัวเลเซอร์แล้วผม mark หัวเลเซอร์แล้วเห็นไหมเนี่ยชมพูชมพูชมพู
โอ้โดนขาไปเหี้ยโอ้ my god ยี่หน่อยเออเพื่อนขับสวนโอ้ไม่โดน
โคไปเลยโคไปเลย
อยู่ไหนไอ้เหี้ย
พามาอยู่อีทพามาอยู่อีทเพื่อนพามาอยู่อีท
เอาเนี่ยมันเฮนนี่นี่ว่ะ
ตัวบอลเราอยู่ไหนเนี่ยทำไมพาเราไปอยู่ทางอีทอ่ะ
ไม่มันต้องลงมา
พามาเวสอ่ะนนท์มันอยู่เวสมันขับแล้ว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 ทุกคนขับแล้วขับแล้วเหยียบมันมาเหยียบมันมา
ไอ้เหี้ย
เหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยพามาอยู่น้อย
เนี่ยตายตายตาย
มากูใจแพงมากมากูใจแพงมากอยู่น็อต
หัวใจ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 เลเซอร์หัวใจเลเซอร์
หัวใจหัวใจ
เฮ้ยมันตายหมดแล้วตาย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 แล้ว
รู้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 
ไปรู้
รู้แล้วรู้แล้วช่วยด้วย
มีครับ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 
รู้แล้ว
พามันจะตาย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 พามันพามันพามัน
รู้แล้ว 7M เหี้ยกูถอยก่อนนะ
หัวใจพามันหัวใจหัวใจพามันหัวใจพามันหัวใจพามัน
เหยียบมาเหยียบมาคนเดียวเหยียบไปเหยียบคนเดียว
ชนะแน่นอน
เหยียบเหยียบต่อเหยียบต่อเหยียบต่อ
นำเลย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 
ชนะแล้วชนะแล้วผมมาแล้วผมมา
มาระวังระวัง
สไลด์มาสไลด์
ระวังต้องโชกระวังโชกระวังโชกนะระวังโชกนะ
เขาเป็นตัวเด็กสไนปี้เนี่ยมามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สวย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 มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เหยียบไป
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
easy
วายเหยียบมึงไม่เท่าไหร่
เฮ้ยฆ่าฆ่าฆ่าตัวแทงนี่
นาวานาวานาวาสมังเกิลนาวาสมังเกิล
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีตัวมันอยู่ล่าง
ระวังโดนนะเหยียบมานะผมเหยียบมาลึกเลยนะผมเหยียบผมเหยียบลึกเลยนะ
มาช่วยก่อนมาช่วยก่อน
ผมเหยียบลึกเลยนะผมเหยียบลึกเลยนะผมเหยียบลึกเลยนะ
ไป
มาเหยียบเซเวสเลย
ผมเหยียบลึกเลยนะ เพื่อนเราจะแคบแล้วเพื่อนเราแคบแคบห้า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 สวยมากข้างหลังตายข้างหลังตายเยอะมากข้างหลังตายเยอะมาก
โอเคโอเคเราเตรียมบุ้ยเตรียมบุ้ยก่อนเตรียมบุ้ยเข้าไป
ข้างหลังตายเยอะมากข้างหลังตายเยอะมาก
ไปลงหลังเดี๋ยวผมไปลงหลังเดี๋ยวไปลงหลังเดี๋ยวไปลงหลังเดี๋ยวไปลงหลังมันจะหมดแล้วนี่
มันจะหมดแล้ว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 
เหยียบเลยมันจะหมดพามาหมดพามานามันหมดพามานามันหมดเหยียบเดี๋ยวนี้เหยียบเดี๋ยวนี้พามานามันหมดพามานามันหมดแล้ว
พามันตัวนี้พามันตัวนี้พามันตัวนี้
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
ผม mark แล้ว
กูสับแล้วเฮีย
เออสไลด์
พามานามันหมดทุกคนเลยตอนเนี้ยพามาน่ะพามานาหมดทุกคนเลย
ผม mark พระแล้ว mark พระแล้ว
พามานามันหมดทุกคนเลยตอนเนี้ย
มัน cap มัน cap มัน cap มัน cap
ขับแล้วขับแล้วบุยบุยต่อมานามันหมดพามานามันหมดบุย damage มันอย่าตีพระบุย damage มันบุย damage มันเดี๋ยวนี้
คือไปหลายตัวสัตว์อ่ะ
บุย damage มันบุย damage มันมานามันจะหมด
ไปต่อไปต่อ
ถ้าเรามี mana เหลือๆเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ระวังระวังขับนะระวังขับนะระวังขับนะ
เฮ้ยผมกดผิด
ระวังขับนะระวังขับนะ
รวบแล้วรวบแล้วสวยมากสวยมากลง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 
หิวหน่อยหิวหน่อย
กูสับแล้วข้างหลัง
ทันคุณเหนียวไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยมานาหมด
เยี่ยมมานะผมก็หมด
ลีเกียลีเกียมา
เกียร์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 
อุ้ยทำไมคนนี้ slow จังวะไอคนน้อนน่ะนอน
ไอโอซีเนี่ยตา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 ย
เพื่อนขึ้นมานายนายนายขึ้นมาดินายขึ้นมา
มันแคบแต่มันไม่มีอะไรลงแล้วตอนนี้
คือไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีมันเฟกมันเฟก
มันมีอย่าประมาท
ของเฟกเฟก
มันมี
เพื่อนลีเกียมาด่วนเลยทุกคนน่ะเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ข้างหลังแม่งเทียบเลย
มันรีแล้วมัน
เอาหน่อยพี่เอาหน่อย
มันมีแคปปะ
มีแคปมีแคปมีแคป
ต้องไปลงหลังต้องไปลงหลังต้องไปลงหลัง
ไปลงหลัง
มันจะแคปมันจะแคปมันจะแคปแคปควยอะไรก็ไม่รู้ไอ้
แคปแล้วเหยียบเลย
แล้วมันแคบบ้องมันแคบบ้อง
เหยียบตัวนี้เหยียบตัวนี้
แคบมาโดนผมตัวเดียวเอง
เหยียบมาเหยียบมาเร็วๆเหยียบมาเหยียบมา
มันจะตายแล้วข้างหลังมันนะ
หลังจะตายแล้วหลังเจ็บมาก
หลังมันเจ็บมันมีแคปปะเนี่ย
มีแคปมีแคป
มีแคปเนี่ย
มีแคปมีแคป
เพื่อนเพื่อนถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาไปหาตัวโชก
มีแคปแล้วมีแคปแล้วมีแคปแล้วนายนายมองแล้วมองแล้วมันมองแล้วมองแล้วจะแคปแล้วจะแคปแล้วจะแคปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแคปแล้วแคปแล้ว
เหยียบเลยเหยียบเลยชนะแล้วชนะแล้วเหยียบเลยเหยียบเลยชนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เก็บของด้วยเก็บของด้วยทีมเราเก็บของด้วยเก็บของแล้วเหยียบ
ยังไม่ชนะ
ยังไม่ชนะยังไม่ชนะ
เราแพ้เมื่อกี้เราโดนแคปชนะอะไรเราโอ้
มีแคปนะมีแคปนะ
ไฟนอลแตนรูทของไฟนอลแตนรูทของ
ระวังระวังระวัง
ชิดชิดไอ้กีดมาหลอยแต่ว่ามีน้อยมีน้อยระวังระวังมองบนไว้มองบนไว้
แคปแล้วแคปแล้วแคปแล้ว
โอ้ยผมรูทของจน5M แล้วว่ะเต็มแล้วว่ะน้ำหนักเต็ม
เกมก่อนเมื่อคุณเกม
อุ้ยชิบหายใครโดนหลังวะ
ชิดชิด
แคปมันดิตีไม่ดีตีไม่ดีมันหมดแล้วอะตอนเนี้ย
ไปลงหลังนายไปลงหลังเหมือนเดิมตัวนาย
มานาพามันหมดอีกแล้วมันรีเสื้อมันรีเสื้ออีกแล้ว
ผมมาลงข้างหลังผมลงข้างหลังผมลงข้างหลังผมลงข้างหลัง
ระวังระวังรอรอรอมันขับเดี๋ยวมันขับอีกรอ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 
มีแคปมีแคปมีแคปแคปแล้วแคปแล้ว
ขับแล้วนะขับแล้ววิ่งมาขับแล้ว
เฮ้ยไม่แคบไม่แคบ
บุยหลังมันบุยหลังมัน
บุยแล้ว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 
โอ้ยเฮียกูเกลียดเสื้อมิดไอสัตว์
ขึ้นรถแคปขึ้นรถแคป
เฮ้ยเนี่ยพระมันจะตายพระข้างหลังมันจะตาย
โอ้ my
พระหัวใจพระหัวใจพระหัวใจ
ตีตีตีคิมเกอร์มันคิมเกอร์เลือดไอ้ไม่ใช่ไอตัวเลมเบียกมันอะเลือดน้อยมากเลยเฮ้ยมันจะมีขับดิใช่ปะ
ใช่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 มันมีแล้วพี่มันมีแล้วมันมีแล้วมีแล้ว
เอาไงดีวะเพื่อนรีเกียร์เร็ว
กำลัง
มันจะแคปมันจะแคปมันจะแคป
มันเริ่มมองอ่ะ
มันมองแล้วมันเริ่มมองแล้วมันมองแล้วมันมองแล้ว
อย่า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 กระจุกกันอย่ากระจุกกันอย่ากระจุกกัน
เอาไงดีวะเนี่ย
สเปซสเปซเข้าหามันสเปซเข้าหามันเลยมันขับสวน
มันแคบมันแคบมันแคป
เฟก
แคปแล้วเหรอ
เฟกมันเฟกนี่
เฟกเฟก
ชิบหายแล้วไง
ใช่มันเฟกมันเฟกมันเฟกครับมันเฟกมันไม่มีใครลงไปยืน
ชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายแล้วชิบหายจริงไงเนี่ยชิบหาย
กดหัวไปแล้ว
พามันอยู่หัวใจอ่ะเพื่อน
ผมไล่พาอยู่ผมไล่พาพี่
สะพานหนีอะเนี่ย
ช้าก่อนนายช้าก่อนช้าก่อนไม่ได้ไม่ได้ช้าก่อนช้าก่อน
ชี้กีมาไหมอะชี้กีทางน้อนเนี่ยใครเนี่ย
นายอย่าตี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 
พี่มันแคบแล้วมันแคบใส่ผมแล้วมันแคบใส่ผมแล้วพี่
แคบแล้วแคบแล้วแคบแล้ว
มันแคบใส่ผมแล้วมันแคบใส่ผมแล้วพี่
จะหนีนอนวันคิลเลอร์จะหนีนะวันคิลเลอร์ขึ้นนอนวันคิลเลอร์ขึ้นนอน
ขึ้นน็อตขึ้นน็อตเพื่อน
ขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อตตามเราต้องตามมงกุฎอย่าตามไปอย่าตามไปขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อต
ขึ้นมาขึ้นมาจ่ายบูทมาจ่ายบูทขึ้นมา เรามาโดนแคบเรามาโดนแคบ กูต้องเก็บของก่อน
เร็ววิ่งออกมาวิ่งยาวๆเลยมันทำ
เตรียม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 
เก็บได้เก็บได้เก็บก่อนได้พี่
ของแตก
เทโดนได้เทโดนได้ใครจะเก็บ
เตรียมเตรียมเตรียม
ตะเกมฟังหน่อย
วางนะระวังนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันมีนะมัน
โอเค
มีนะมัน
ค่อยว่ากัน
นาย
มีนะมันมีนะ
มาเยอะแล้วนายชิกี้มาเยอะแล้วนาย
ใช่ใช่ชีกี้อยู่ข้างล่างโจ๊ก
มาก่อนนะใครมีของออกมาก่อนนะ
ออกมาออกมาผม 5M อ่ะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตาย
คิงพุทธไม่มีคิงพุทธไม่มีผม
ใคร
ชิกี้อยู่ข้างล่างโจ๊กเต็มเลยเฮีย
ของมาฝากเลยของมาฝากเลยเทได้แล้วเทได้แล้ว
ผมอยู่นี่หว่า
มองแล้ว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 
สามชิ้นสามชิ้นโอเคครับ
ฝากคนเดียวพอฝากคนเดียวพอคนอื่นไปเก็บ มาต่อมาต่อ
ประสาทไม่ต้องเอาแล้วพี่
ไม่ต้องเล่นแล้ว
เอาแล้วมึงเอาแล้ว
โอนเนี่ยได้เยอะแล้วเนี่ยเยอะเยอะกว่าเนี่ย
เว้ยมึงไหว
ยังไม่
เปิดเลย
ลงมาล่างโชกดิเพื่อน
เฮ้ยเกมตะเกมระวังนะตะเกมข้างบนข้างบนมาแล้วชิกิ
เลย
อุ้ยเหมียวก็ของเท่ากันนะเหมียวของเท่ากันกับเรานะ
เก็บมา
มาแล้วมาแล้วตะเกม
แล้วมันเดินเข้ามา
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่เห็นโดนเฮียอะไรเลยเหยียบ
ลงมา
หยอกหยอกหยอก
ลงมาดิลงมาดิ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
นี่
มันคงไม่เตะเราออกตี้มั้ง
เพื่อนจะเล่นนะเพื่อนมันเพื่อนจะโดนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียกูไม่มีหัวแข็งชิบหายแล้ว
โดนได้ไงวะน่ะ
ชิบหายแล้ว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 
ตาย
ไม่ตาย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 สวนเลยสวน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 จังหวะนี้สวน
เหยียบเลยไปลงหลังมันไปลงหลังมันขี่ไปขี่ไปโอ้โหมันเฟียเต็มเลยเฮีย
เข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้รีแล้ว
ไม่ได้
ถอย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 
ตัวรีเสื้อสองตัว
ถอยเลยถอยเลยหลังมันพอมันเอนเกตเพื่อนเฮ้ยมาแล้ว
โดนแล้ว
ลงหลังมันลงหลังมันลงหลังมันทุกคนขี่ม้าลงหลัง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 
เลเซอร์เลเซอร์
ลงหลังเลยลงหลังเลย
เหยียบเลยเหยียบไปเลย
เข้าไปเข้าไปโอ้โห damage แล้วเข้าไม่ได้เหรอไม่ทัน
มาตาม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 มา
โอ้มันมีเสื้อผักสองคนเลยเหรอ
ฆ่าเลย
ตามหมดตามหมดตามหมด
ตีเลยตีเลย
พระมันจะตายพระมันจะตาย
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาให้หมด
พระมันจะตายพระมันจะตายพระมัน
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเธอคิวเลเซอร์คิวเนเลเซอร์
ตาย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 
หนีแล้วมันหนีแล้ว
เนี่ยคอนเล่
ระวังมันพร้อมมันพร้อมแล้ว มันพร้อมแล้วมันพร้อมแล้วมันพร้อมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หัวแข็งกดไปแค่นั้นแหละ
มันตายแล้วเลเซอร์ตายเลเซอร์ตายเลเซอร์ตายแล้ว
ตาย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 
เลเซอร์ตายหมดแล้วเลเซอร์ตายหมดแล้ว
skill
บอยหมดบอยบอยหมด
มันรีบมันรีบ
โอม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 หกเก้าโอมหกเก้าโอมหกเก้า
ตามไปโอ้69คนเลยไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตามใครก็ได้
โอโมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้
อีทอีทเหรออีทเหรออีท
โอหกเก้าโอหกเก้า
อีทอีทอีท
อีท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 
สตั๊กตัวนี้สตั๊กตัวนี้สตั๊กฆ่ามันฆ่ามัน
โอมโอมตายโอมตาย
โอมตายโอมตาย
โอมอะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่เหนียวอิง
มันวิ่ง
เดี๋ยวผมไปลงหลังมันเดี๋ยวผมลงหลังมันเดี๋ยวผมลงหลังมัน
แคปเหรอ
มีแคปใช่ใช่มีแคปมีแคป
เพอร์มาเพอร์มาเพอร์มาตายเพอร์มาจะตายเพอร์มาจะตาย
รีบแล้ว
รีบแล้วมันรีบแล้วมีแล้วจะแคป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 
ไปเอาระเบิดไปเอาระเบิดหวนมันหวน
สวนสวน
เฮ้ยคิงเมกหนี ไอ้คิงเมกเลยวะเขาวิ่ง
ฆ่ามันเลย
ไปเผาแพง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  ไปเผาตายสวย
มีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่ง
แล้ววะเขาวิ่งเฮ้ย
เพื่อนเก็บของไวๆนะอย่าให้คนอื่นรู้นะเว้ยมันมีกิวอื่นนะ แย่งรัวๆนะ
เฮ้ยเหี้ย
อะไรโคตรมัวโคตรมันเลย
เฮ้ยเหี้ยอ๋อมึงลบปั๊บกูไม่ได้มึงลบปั๊บกูไม่ได้มึงลบปั๊บกูไม่ได้
ตายตาย
ไอ้เหี้ยโดนจับ ใครรู้ของวะวันช็อตรู้เหรอ
ผมรู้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 ไว้ว่า
ผมรู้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 
เรื่องเหรอไอ้วันช็อตอะ
เอาที่อื่นไหม
วันช็อตวันช็อต
วันช็อตจะเรื่องเหรอกี่วันช็อตอะ เดี๋ยวพรุ่ง